สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ วันนี้เป็นวันซ้อมนะคะ ยายนวลก็เข้าซ้อมด้วยนะคะ เป็นฉากทะเลนะคะ ทะเลช้างนะคะ นี่นะคะ คุณยายของเรานะคะ นี่นะคะ หลายช่องนะคะ หลายเชือกนะคะ หลายเชือกนะคะ แม่ๆ จ๋า นี่นะคะ ก็รอเข้าฉากทะเลนะคะ รอเข้าฉากนะคะ ทะเลช้างนะคะ นี่นะคะ อีกแป๊บหนึ่งนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์จ้า ก็พายายนวลมางานช้าง เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ให้คุณยายได้พบปะกับเพื่อนช้าง เปลี่ยนบรรยากาศ ตากแดด ตากลม ตากฝนบ้างนะคะ นี่นะคะ คุณยายจะได้กระปรี้กระเปร่านะคะ นี่นะคะ คุณยายของเรานะคะ มางานช้างสวยขึ้นอ้วนนะคะ แม่ควาญก็ดูแลอย่างดีนะคะ ที่อยู่ที่กินนะคะ ก็ดูแลลงน้ำอาบน้ำนะคะ
มุ่งหน้าทางทิศตะวันออก พระองค์จึงมีพระราชบัญชาให้ขุนนางสองพี่น้องออกติดตามหาพระยา
นี่นะคะ ออกฉากนี้ก็จะเป็นทะเลช้างนะคะ จีฮอ ระมัดระวัง โอ้โห นี่นะคะ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรตัวนี้ โอ้ น้องคำแพง ชื่อเพราะจังเลย หวัดดีหน่อย หวัดดีแม่ๆ หน่อย น้องคำแพง หวัดดีจ้า น้าแม่จูน แม่จูน มือโด่งแล้ว เออ แม่หน้านี่แม่จูน นี่นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ แม่จ๋า เดี๋ยวจะพาคุณแม่มาส่องตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะเข้าฉากทะเลช้างแล้วนะคะ นี่นะคะ อีกแป๊บหนึ่งก็จะเข้าทะเลช้างแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ บริเวณสนามนะคะ สนามกีฬานะคะ จัดเป็นสนามแสดงช้างนะคะ อัฒจันทร์สูงนะคะ
ตามช้างไปถึงบ้านเมืองที อันมีเชียงตุงเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน จากนั้นจึงนำขุนนางสองพี่น้องมุ่งหน้าไปพบเชียงคะ หัวหน้าหมู่บ้านอัจจปนึง ติดเขตผืนป่าใหญ่แห่งเทือกเขาพนม
โอ้ นี่นะคะ บริเวณนั่งนี่นะคะ เดี๋ยวก็รอช้างทะเลช้างนะคะ ฉากนี้สุดท้ายก็จะเป็นทะเลช้างนะคะ แม่ๆ จ๋า กราบขอบพระคุณแม่ๆ ทุกท่านนะคะ ที่ให้ความรักความเมตตายายนวลจันทร์นะคะ เป็นช้างตกงาน คุณยายมาร่วมงานนะคะ มาร่วมงานมาพบปะเพื่อนฝูงนะคะ
ช้างนะครับ ทุกประตูนะครับ
นี่นะคะ ทะเลช้าง
นะครับ ฉากนี้นะครับ
ทะเลช้างจะมาแล้วนะคะ นี่นะคะ ยายนวลจะร่วมด้วยนะคะ โอ้ ก็มีแค่เพียงทะเลช้างนะคะ เชือกเดียวนะคะ
มาเลยนะครับ ช้างเผือก
ยายนวลอยู่ตรงไหนเนาะ นี่ยายบัวลอยก็มานะคะ นี่คุณยายบัวลอย ยายบัวลอย บัวโบเขียวนะคะ
มีนายพรานได้พบเห็น
นี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ กราบขอบพระคุณแม่ๆ ทุกท่านนะคะ ที่ให้ความรักความเมตตานะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ในหน้าที่การงาน รุ่งเรืองทุกอย่างนะคะ นี่นะคะจะเป็นสนามบริเวณกว้างนะคะ จะเป็นอัศจรรย์นะคะ บริเวณกว้างขวางมากเลยนะคะ
จึงได้เข้าไปดักซุ่มอยู่
นะคะ ก็รอเข้าฉากทะเลช้างนะคะ ยายนวลก็รอเข้าฉากทะเลช้างนะคะ
และประกอบพิธี
นี่นะคะ เป็นฉากที่อลังการนะคะ จะมีช้างเยอะมากๆ เลยนะคะ นี่อาจจะยังมาไม่หมดนะคะ ถ้าหมดคงจะเยอะกว่านี้นะคะ
เดินเลยครับ เดินออกมาเลยครับ เดินออกมาเลย เดินออกมา
นี่นะคะ ยายบัวลอยของเราก็มาด้วยนะคะ โอ้โห ยายบัวลอยนะคะ <laughs> ควาญช้างสีเขียวนะคะ
เดินวนเลยครับ วนเลย อันนี้จะเป็นฉากทะเลช้างนะครับ
ฉากทะเลช้างไหนเนาะ คุณยายนวลนะคะ อยู่ทางไหนเนาะ ยายนวลพ่อควาญใส่เสื้อสีขาวนะคะ นี่นะคะ จะเป็นฉากที่สวยงามมากเลยนะคะ นู่นคุณยายนะคะ พ่อควาญใส่หมวกสีดำนะคะ นี่นะคะ พ่อควาญใส่หมวกสีดำ นู่นคุณยายนะคะ
ในวันแสดง ในวันซ้อมใหญ่นะครับ
นี่นะคะ แม่ๆ จ๋า เป็นฉากที่สวยงามมากเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อย่าเพิ่ง นี่นะคะ นี่นะคะ เป็นฉากทะเลช้างนะคะ ฉากรวมตัวนะคะ รวมตัวของช้างนะคะ นี่นะคะ
โอ้ย
นี่นะคะ สวยงามนะคะ แม่ๆ ค่ะ สวยงามนะคะ คุณยายไปแล้วนะคะ คุณยายพ่อควาญใส่หมวกสีดำนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ
นะครับ จากสตินะครับ เรียกช้างเดินไปถึงกำแพงเมืองนะครับ ให้มันเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ให้เต็มสนามเลยนะครับ
สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ ไอของโอเล่เดี๋ยวไปส่งเด้อพี่พัด เดี๋ยวตามหาแกก่อนนะคะ นี่เยอะมากเลยในพี่วันชัยนะคะ เสื้อเขียว เสื้อเขียว ปีกายน้ำมูกไหนมา
บ่ ปีกายก็บ่ได้จัดงาน
ช้างวนเลยนะครับ อย่าเพิ่งออกนะครับ วนก่อนนะครับ วน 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 วน
นี่นะคะ เขาให้ช้างวนนะคะ นี่นะคะ ทะเลช้างนะคะ เป็นช้างที่เยอะมากๆ เลยนะคะ แม่ๆ จ๋า นี่นะคะ
ช้างครับ กว้างๆ นะครับ ขยับไปนู้นหน่อยครับ ขยับไปทางกำแพงเมืองหน่อยครับ เดินไปกว้างๆ หน่อยครับ เดินตรง เรียกไปฝั่งกำแพงเมืองหน่อยครับ เรียกไปนู่นหน่อยครับ เรียกไปนู่นหน่อย
เพิ่นบ่มักใส่แม่ บ่เป็นหยังดอก
ขยายให้มันเต็มสนามเลย
นะคะ เพิ่นบ่มักใส่
เดินให้เต็มสนามนะครับ เดินให้เต็มสนามให้ได้นะ
เพิ่นซ้อมซื่อๆ เพิ่นบ่ใส่เด้ เพิ่นบ่มักใส่นะหมู่
คำพองบ่เคยจุด
คำพอง เฮ้ย มัว
ในฮอในเด้อ ในตาต้องชัดเลย เช็คๆ เนี่ยละ
ตัวเจียงไงเนาะ
ต้องไปเห็นกำลังเดิน
โอเคครับ หยุดครับ หยุด หยุดครับ หยุด
นี่นะคะ จะเดินบนสนามนะคะ แม่ๆ จ๋า
อันนี้ยังไม่มีสาวเลยนะ
นี่เราก็เป็นการซ้อมนะคะ ซ้อมนะคะ เข้าฉากทะเลช้างคือฉากสุดท้ายนะคะ
ขยับเดินหน้านะครับ ขยับเดินหน้านิดนึง ขยับเดินหน้านิดนึงครับ
ขุนนางสองพี่น้องและคณะ พร้อมด้วยหัวหน้าหมู่บ้านชาวกวยเขมรป่าดงทั้งหลาย
ครับ ที่อยู่ข้างหลังแล้วก็อยู่เลย ไม่ต้องเดินตามเขา เฉพาะไปเฉพาะคนช้างอยู่ข้างหน้านะครับ ขยับเฉพาะข้างหน้านะครับ
โอเค เลยเนาะ อย่าเรียนไม่หลาย สวัสดีคุณพัดค่ะ
ฝั่งหมู่บ้านครับ เคลื่อนมาข้างหน้าครับ ฝั่งหมู่บ้านครับ เคลื่อนขึ้นมาครับ ฝั่งหมู่บ้านเคลื่อนขึ้นมานะครับ โอเค ข้างหลังเราจะเป็นช้างเทียมกับช้างอะไรนะครับผม ประมาณนี้นะครับ
คนกลัวความหลง อยากสาว
ขุนนางสองพี่น้องและคณะ พร้อมด้วยหัวหน้าหมู่บ้านชาวพวยเขมรป่าดงทั้งหลาย จึงได้เข้าไปดักซุ่มดู
ช้างหมอบลงครับ หมอบลง หมอบลงครับ หมอบลง
ประกอบพิธีนำช้างคืนกลับสู่กรุงศรีอยุธยา
หมอบลงครับ หมอบลง หมอบลง
ช้างหมอบนะคะ แม่ๆ จ๋า นะคะ เชือกไหนหมอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ 200 กว่าเชือกนะคะ ปีนี้นะคะ
สวยงามนะครับ สวยงาม โอเคครับ ยังไงก็ฝากพี่น้องทุกท่านนะครับ เรื่องตะขอช้างนะครับ หลบๆ หน่อยก็แล้วกันนะครับ ตะขอช้าง โอเคครับ ลุกขึ้นครับ ลุกขึ้น ลุกขึ้นครับ ทีนี้ก็เริ่มวนออกนะครับ วนออกนะครับ วนออกนะครับ เดินวนครับ เดินไปก่อนครับ เดินหน้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ทยอยออกนะครับผม ช้างเผือกอย่าเพิ่งออกนะครับ ช้างเผือกอยู่ก่อนนะ ครับ ที่เหลือวนออกเลยครับ วนออกเลย ออกไปฉากที่ตัวเองจะเข้านะครับ ฉากต่อไปท่านออกฉากไหนนะครับ องค์ต่อไปนะครับ จะเป็นช้างต่อช้างป่าเนาะนะครับ ช้างต่อกับช้างป่านะครับ ออกฝั่งหมู่บ้านทั้งหมดเลยนะครับผม ส่วนองค์ที่สามนะครับ ตรุษสงกรานต์นะครับ พนมสลายนะครับ จะออกที่
ในการครั้งนั้น
กำแพงเมืองนะ
ชาวบ้านได้ทราบข่าวอันเป็นมงคล และมีประกาศแห่งความภักดีของหัวหน้าหมู่บ้านทั้งหลาย
ช้างป่ากับช้างต่อนะครับ ให้เตรียมอยู่หลังหมู่บ้านนะครับ
เพื่อความเป็น
ช้างสงกรานต์นะครับ ช้างพนมสลายให้เตรียมอยู่ฝั่งกำแพงเมือง
ที่มีต่อผืนแผ่นดิน ซึ่งหัวหน้าหมู่บ้านทั้งหลายได้พระราชทานความดีความชอบให้ปกครองบ้านเมือง
นี่นะคะ ช้างเล็กช้างน้อยนะคะ แม่ๆ จ๋า น่ารักมากๆ เลยนะคะ ช้างงานะคะ นี่นะคะ ตอกแตกตอกแตกตอกแตกนะคะ เดินตามกันมานะคะ นี่นะคะ ไหนเนาะ ยายนวลนี่นะคะ ยายนวลมาแล้วนะคะ แม่ๆ จ๋า พ่อควาญใส่เสื้อสีขาวหมวกสีดำนะคะ นี่นะคะ โอ้ นี่นะคะ โอ้ โอ้ น้องการะมัง น้องการะมังนะคะ กวักกวักกวักนะคะ แม่ๆ จ๋า นี่น้องการะมังนะคะ ตัวเล็กตัวน้อยนะคะ มาเยอะแยะเลยนะคะ มาแล้วยายนวล ยายนวลมาแล้วนะคะ นี่นะคะ
ช้างนะครับที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับ ให้ไปเตรียมพร้อม
นี่นะคะ ยายนวลนะคะ อ้าว สวัสดีหน่อยพ่อควาญครับ ยายนวลนะคะ นี่ลงฉากนะคะ ยายนวลก็ไม่แพ้เขานะคะ แม่ๆ จ๋า คล่องแคล่วว่องไว นี่นะคะ คุณยาย
พลายทองแท้ พลายขุนช้าง พลายจันทร์ พังสุรินา พังทองคำ พังคำดาว พังอีแหลว พังหลง พังพลายบัวขาว
ตามไปนะคะ ตามยายนวลไปนะคะ นี่นะคะ นี่ฉากทะเลนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ พาตามยายนวลไปนะคะ แม่ๆ จ๋า
เชือกนี้ใส่แยงนะครับ เพราะว่าจะมีคนนั่งข้างบนด้วยนะครับ
แม่ควาญก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ กราบขอบคุณแม่ๆ ทุกท่านที่ให้ความรักความเมตตายายนวลนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ แม่ๆ จ๋า ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ